ปลาหมึกจ้า เราก็ได้ปลาหมึกทอดแล้วจ้า ข้าวต้มกระดูกหมูจ้า มีกระดูกหมูเหลือๆอะไรอยู่ในนี้ก็ข้าวต้ม ต้นหอมผักชีขึ้นช่าย ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนิดหนึ่งนะ พริกไทยตามใจชอบ โรยผัก เพราะว่าเรามีอยู่ไง ไม่โรยก็อร่อยค่ะ นะ ไม่ใส่ก็อร่อย ชาผสมกาแฟ เป็นของหวาน ได้แค่นี้ก็พอ เนาะ มาพี่น้องกินข้าวต้มกับปาริดาเด้อโอ้นี่แขนเอเล่หมดเลยนี่นี่นี่ กระดูกนี่เดี๋ยวค่อยแทะเนาะ เดี๋ยวค่อยแทะ หลังไมค์ <laughs> แทะออกสื่อไม่ได้ เนี่ยกินกับแค่ข้าวต้มก็อร่อยแล้ว แค่อะไรนะ มีเศษเนื้อหมูกระดูกหมูอะไรติดตู้เย็นอยู่ก็ต้มกับ ซุปหมูก้อน ครึ่งก้อนนะเพราะว่าเรากินถ้วยเดียวเนี่ย ครึ่งก้อนพอ แค่นี้ก็อร่อย ดึงหูไม่ออกแล้ว พอดีมี ปลาหมึกอยู่ นี่ ก็อร่อยไปอีกแบบนะพี่น้องเอ้ยเนาะ กินหยังก็แซ่บ แม่นมันสิสาวไปหน้าบ่พี่น้อง อันที่จริงอ่ะขิงก็มีเด้ บ่เอามาใส่ ย่านมันสิแซ่บโพด <laughs> ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ค่อยๆกิน ปาริดาน่ะอยากจะทำเมนูง่ายๆ ให้เพื่อนๆถ้าหิวแล้วก็ทำกินเองได้เนาะ เรียกว่า กินตามอ่ะกินตามได้แบบงบ แบบน้อยมากๆอ่ะ โอ้ยฮ้อน ฮ้อน <laughs> ข้าวต้มมันต้องกินร้อนๆเนาะ บ่ร้อนมันก็บ่แซ่บปานใดเด้อ ตอนนี้ยัง เริ่มแคนแล้วจ้ะ เริ่มอะไรนะข้นเนาะภาษากรุงเทพเขาเรียกอะไรอะ อืดเริ่มข้น ภาษาโคราชเราว่ามันแข็งโพดน้ำมันหน่อยโพด ทำเมนูง่ายๆ ราคาประหยัดประหยัดให้ดู เกิดมันหิวขึ้นมาเด้ มันจะได้ทำเลียนแบบมันได้นะ เป่าจักหน่อยด้วย หน้าฝนนี่ฝนตกฟ้าร้องกินข้าวต้มนะ เนาะ แซ่บ มากมาย กินเร็วไม่ได้เพราะว่าต้องเคี่ยวปลาหมึกจ้ะ เฮ็ดกรอบโพดก็ดี บ่ทันได้รู้รสเนาะ เหนียวๆได้หน่อยเพราะมันได้หยำเพราะมันได้รสชาติ ทำอาหารการกินไม่ต้องไป ตามตำราอะไรมากหรอก ทำอาหารนะทำตามวัตถุดิบที่เรามี เนาะ มันจะเสียเวลาพี่เวลาน้องเนาะ เดี๋ยวไปดากินต่อนะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชมอ้าวยังไม่ได้กินน้ำอดเดี๋ยว โอ้ไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่ต้องกินมันจะยืดเยื้อเนาะ อันนี้เป็นชากับกาแฟ ไม่เข้มข้นมากแล้วก็ ใส่นม เนาะ เป็นของหวานไปในตัวน่ะ เนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.